สวัสดีจ้า วันนี้ฝนพามาวัดนะจ๊ะมาเอาบุญวันนี้พามาแจกน้ำส้ม น้ำส้มเกล็ดหิมะจ้ะ แล้วก็ข้างบ้านเขา ข้างบ้านเรามีขนม
น้องน้ำจองไว้แล้ว
น้องทำจองไว้แล้ว จองขนมไว้แล้ว แล้วก็มีร้านส้มตำมียี่สิบกว่าร้านจ้ะ
ส้ม
อืม อยู่วัดอะนะไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆร่มรื่นมาก คนเลี้ยวหากระรอกอยู่กระรอกไปใส่บ่กระรอกสีขาว
เวลาไว้จะเซ็ต
อันเดียวเออ
ท่านเป็นพระที่
แจกเสร็จแล้วจ้ะ คนมามีละกินข้าวได้
บางบางบางท่านบางคนอาจจะว่าท่านพูดโผงผางนะครับ ก็ สายธรรมยุทธ์นะครับท่านก็ไม่ได้แบ่ง
กินไก่
โอสามใบนะครับแม่อภรวิชานนท์นะครับ แม่อภรลพบุรีนะครับ นะครับจองแล้วหนึ่งใบนะครับ ครูต้นนะครับครูต้นบางหนึ่งใบนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ เหลืออีกแค่สองใบ
ก็มาช้านิดนึงนะครับเพราะว่าท่านไปทำบุญกฐินจาก วัดจอมแก้วแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอท่าน สักครู่นะครับ เพื่อท่านจะได้
นี่แม่อยู่จะกลัวแล้ว
มาทำบุญกฐินกับเรานะครับ
หญ้าไปกินแล้วจ้ะ ไปทำบุญมาแล้วก็เก็บหญ้าจ้ะ ไม่เก็บหญ้าขนจ้ะหญ้าขนให้แครอทให้กระต่ายนะจ้ะ เก็บเอาไปตากแดด ฝนเอาถ่ายวิวให้เบิ่งกันอ้ามือใดก็ถ่ายวิวให้เบิ่งเมื่อนั่นแหละจ้ะ มันงามเนาะ ตาเป้าก็งามก็ในกล้องอีกจ้ะ อืมวิวเขา ลูกใดคือพยายามที่เขาไปเก็บเห็ดกันนะ ทางพี่เนาะนู่น อะไรเก็บเห็ดแครอทอ่ะ เก็บเห็ดแต่แครอทว่าท่านเก็บหญ้าเว่าเรื่องเห็ดก็ไปเห็ดทั่วทิพย์แล้วฝนบัดนี้โอ้ยเนาะ <laughs> เท่านะเท่าเราก็เป็นไปทั่ว เอ้ามาได้ยังไง
มาหายายเร็ว
<laughs>
เร็วเร็วแปะแปะ
ยายยอม ยายยอมเอิญแพรขามน้ำมาหายายนี่ว่าจ้ะ
ถามมาหายายแล้วล่ะมาดิ
มันอยู่ไกลๆเฮาเลยจันนะ นี่ขามน้ำมาเลยนี่น้ำลอยน้ำดองดอง
ลอยน้ำมา
มันซื้อบักลอย
ลอยลอยลีลี่
<laughs> ลอยลิลี่มาสามตัวลอยลิลี่ ตั้งซื้อแพ็คให้แกเขาไปทั่วทีแล้วบัดนี้เฮา
ลอยลีลี่
เฮ้ยลอยลอยมานี่แล้ว <laughs> พี่เองซื้อลอยด้วยจ้ะเพิ่นลอยออกจากคอกนะก็เลยตั้งซื้อว่าลอย
ลาถามมาหายายมา เก็บได้เยอะเลย ไปแล้วไปแล้ว
บายบายไปแล้วค่ะบายบาย
ยายหนูเก็บได้เยอะแล้ว
ตากจ้ะ เก็บแล้วก็ตากตากให้มันแห้งจ้ะ ไปกินขนมจีนนะจ้ะ เมื่อยแล้ว <laughs> เพิ่มพลังกัน
แดง
<laughs> พยายามบอกว่า ไปกูกินขนมจีนมันก็บ่มีสีแดงๆว่าซั่นนะเพิ่นรวมกับยำป่ะ ยำฮอทดอกกับยำลูกชิ้น
เอาอย่างไม่ให้ก็รวมหมดเลยเนาะ
<laughs> พยายามพยายามยาวขนมหวานใส่เลยกัน หนูใส่รวมกันเบิดอะจ้ะ ปานผ่านะจ๊ะนะ แล้วมันจะง่ายกินเทียเดียวบ่ต้องกินหลายเทื่อ <laughs>
เส้นบ่มีเสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวอยู่ในอันตู้
อยากกินบ่แบ่งกับยายบ่ มาเอาถ้วยมา
อันนั้นมันมีมันมีอันนั้นอยู่นะนะ เส้นเก้าน่ะ นั่นเส้นมัน
หาถ้วยมาแบ่งกับยายมา
นั่นแม่เอาเส้นไปเพิ่ม
เดี๋ยวหนูไปเพิ่มหนูไปเอากับยายก่อน โอ้โห ยาย
เอาให้เรา
ข้างล่างยายยังไม่ได้ซด
อันเวลาน้ำมันก็ยังไง กินมังกรแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่นะ
น้ำมันก็สิรสชาติแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามียำลงไป <laughs> รวมยำพร้อมแล้วจ้ะ
ผัดไทย มันช้าบ่แซ่บ ผัดไทย มันเป็นกองสีก็เลยเอาไปอยากได้
อืม
ก็จะยกเอายกเอา
อืม
มันมาสองลูกเสียบมือนะมันส่งสองลูก
กินอิ่มแล้วจ้ะป้าฝนพาไปเบิ่งแครอท น้องเพิ่นขอแต่ว่าอยากเห็นแครอทว่าซั่น กระต่ายนะจ๊ะ อ่า
ไปจุดไป
แซ่บบ่แครอทแซ่บบ่โอ้แครอทกินผักงับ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 เลย
เขา อยู่ในของใจแล้วกันนะไปไปว่าไปบ่รู้
อืม บักลาแซ่บสลัดบ่โอ้กินทั้งสลัดทั้งอันอหย่างก็ใบขิง ยำใส่กันเลยหอมหวนๆ
เอาไปกิน